สมาชิกใหม่ในบ้านของเราฝากดูแลด้วย
ครับอยู่เฉยๆน้องครับ
โด
ครับ
พี่มีเรื่องจะปรึกษาโดว่ะ
ครับพี่
มันเป็นเรื่องที่ใหญ่มากพี่จะรับลูกบุญธรรมมาเลี้ยง
โหพี่ เลี้ยงเด็กนี่มันลำบากนะ
พี่ถึงต้องมาปรึกษาเราไงเพราะว่าบ้านเราตอนนี้ไม่มีทายาทสืบสกุลแล้วหมดรุ่นเรานี่คือไม่มีใครแล้วนะ และตอนนี้ที่สถานรับเลี้ยงเด็กเนี่ยเขาเปิดโอกาสให้เราสามารถเอาเด็กๆเนี่ยทดลองเลี้ยงได้พี่วานเลยคิดว่าเราจะเอามาลองเลี้ยงสักวันหนึ่ง
โหมีแบบนี้ด้วยเหรอพี่
ใช่งั้นพี่จะลองทดลองเลี้ยงหนึ่งวันเดี๋ยวพี่มาพี่ไปก่อน
อืมคิดผิดคิดถูกวะเนี่ย จะลำบากหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย
นี่คือสมาชิกใหม่ในบ้านของเราเด็กชายชา อะไรวะเนี่ย
มันจะไหวเหรอวะพี่
ไหวดิ งั้นเดี๋ยวอ่ะพี่วานเนี่ยไปซื้อพวกอุปกรณ์ยังชีพของเด็กทารกตัวนี้ก่อนนะฝากด้วยนี่นี่นี่
อะไรพี่
นี่นี่นี่ฝากล้างพัดลมด้วยดูดิพัดลมดำหมดเลยพี่วานกลัวว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราเป่าใช่ไหม
อ๋อ
แบคทีเรียเนี่ยมันจะเข้าไงเข้าสู่ปอดของน้องงั้นเดี๋ยวพี่วานไปก่อนนะ
อ๋อ โอเค
ฝากดูแลด้วย
อ่า
อย่าให้คลาดสายตานะเด็กวัยนี้กำลังซนเลยไปไปไปละ
อ๋อ โอเค โห เออ เฮ้ย เอาอะไรมาเล่นเนี่ย อ๋อ อย่าไปเล่นไกลนะน้องช้าเข้าใจเปล่า เฮ้ย เฮ้ยเล่นอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยจะ เล่นอยู่นี่แหละ เฮ้ย คิดถูกคิดผิดเนี่ย เอ้า นี่รถมาให้เล่นเดี๋ยวก่อน แกะก่อน เอ้าต่อไปเล่นอยู่เนี่ยห้ามไปไหนเข้าใจเปล่า เอาพัดลมไปล้างก่อนดีกว่า เฮ้ยเล่นอยู่นี่นะเข้าใจเปล่า เฮ้ย อืม อ๋อ เดี๋ยวฝาไปล้างก่อน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก็คอหักหรอกเอ้ย เฮ้ย ได้เวลาอาบน้ำไม่ได้ว่ะน้องช้าปะไปอาบน้ำกัน ไป อย่าดื้อดิน้องช้า ไปไปอาบน้ำกันเร็ว ไปแต่งตัวกันดีกว่าเร็ว เร็วมา น้องช้ามาเร็ว นี่นี่นี่ นั่งลงนั่งลงนั่งดีๆ เฮ้ย เอา แล้วนี้มันใส่ยังไงวะเนี่ย อืมแล้วก็ทำได้เหมือนกันนี่หว่า มันใส่อย่างนี้นี่เอง มาน้องชาร์ป ทาแป้งกัน อยู่เฉย อยู่เฉยอยู่เฉย มาน้องชาร์ปมา น้องชาร์ปอยู่เฉยน้องชาร์ปโอ้โห น้องชาร์ปอยู่เฉย โอ้โห นี่อาบน้ำมันหรืออาบน้ำกูวะเนี่ย โอ้โห เฮ้ย หมดฤทธิ์สักที กาดนี้แหละ อาบน้ำดีกว่าเรา เหนื่อยเว้ย เฮ้ย เฮ้ยเปิดพัดลมให้น้องดีกว่าเดี๋ยวน้องร้อน เอาพัดลมไปนะจ๊ะเด็กน้อย เฮ้ย น้ำดีกว่าน้อง โอ้ย อาบน้ำเย็นชื่นใจจังเลย หิวเหรอ มีอะไรกินบ้างวะเนี่ย กินนี่ไปก่อนแล้วกัน โอ้ เออรู้แล้วนะ เอาเอา อาปาก เฮ้ยเงียบไปที ยังไม่อิ่มอีกเหรอ เอาเนี่ยเนี่ย เออรู้แล้วกินช็อกโกแลตกินช็อกโกแลตเข้าใจไหมช็อกโกแลต เฮ้ย อ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกินโอ้โหกินดีๆสิเลอะเทอะแล้วเนี่ย โอ้ เฮ้ย โอ้โหเลอะเทอะหมดละเดี๋ยวไปเอาทิชชู่ก่อนรอแป๊บนึง อะไรเนี่ยครับเฮ้ยดูช้างเฮ้ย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 ทำไมพัดลมล้มงี้เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยดูช้างเป็นไร เฮ้ยตาหลุดเลยอะ เฮ้ยดูช้าง โอ้ พี่วันมาแล้วเอากูตายแน่เลย ดูช้างมาไปไปโรงพยาบาลก่อนดูช้างเร็ว ไปโรงพยาบาลกัน